วนมาแล้ว เราจะส่องทุกมุมข่าวที่นี่ทุกวัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่านต้องขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องเครือข่ายของเราวันนี้ผมส่งข่าวไปที่บ้านลุงสงวนมาแล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องเนาะที่อยู่ในเครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเรานะครับเนื่องจากโอ้โหช่วงนี้ครับท่านผู้ชมลุงสงวนเอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะครับไม่มีเวลาทำคลิปนะครับผมก็พยายามหาคลิปลงให้นะครับลุงสงวนก็งอนนะครับน้อยใจว่าโอ้ยลงแต่รูปกบลูกเขียดให้กูเนาะพานะนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาลงลูกช้างให้นะครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ผมจะลงข่าวเรื่องบักแตนะครับหัวข้อข่าวว่าจังไหนบักแตรู้เห็นคนอุ้มน้องชมพู่รายละเอียดของข่าวมีดังต่อไปนี้ โอ้ยฝนกระตกกันท่านผู้ชมต้องคุยแข่งกับเสียงฝนนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะฟังเสียงผมชัดหรือเปล่านะครับเนาะจากหลายท่านหลายคนนะครับที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่มานู้นเกือบสองปีครับท่านผู้ชมก็ได้แต่คิดในใจนะครับว่าต้องเป็นคนนู้นบ้างคนนี้บ้างเป็นคนทำนะครับเนาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคิดว่าบ้านสามหลังเนี่ยนะครับรู้เห็นนะครับแล้วก็รู้ลึกไปกว่านั้นก็คือพ่อแม่ของเด็กรู้ดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะน้องสดิ้งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องช่างแม่ง Channel วี สอง นะครับได้ไปขุดคำพูดของบักแตนะครับโดยมีคลิปเสียงของบักแตนะครับตอนรับสารภาพทั้งหมดนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยน้องชมพู่เนี่ยหายไปยังไงนะครับอันนี้ต้องขอขอบพระคุณช่องช่างแม่ง Channel วี สอง ด้วยนะครับที่เก็บข้อมูลหลักฐานไว้ทั้งหมดนะครับบางช่วงบางตอนสำคัญสำคัญท่านผู้ชมยังไม่เคยได้ฟังไปฟังพร้อมๆกันนิดนึงเชิญครับ
เงินก้อนนี้มีราคาแบบเขาให้มาเกือบเกือบครึ่งแสน แต่ต้องแลกกับ ชีวิตเด็กคนหนึ่ง ที่สำคัญก็คือ